นี่ของร้านลูกเนี่ยครับนายลูกของไอ้
อ่ะ
ท่านชัยชาญนะครับลูกสาวเขาอะ
เออ
เนี่ยร้านผัดผัด
ณทินณทินเขาสนิทกับผมเลย
ครับเนี่ย ครับ
ณทินชัยชาญเงินมูลนะ
ครับใช่ครับ
มือปราบเพชรบุรีตัวจริงเลยขอบคุณผู้ใหญ่มากขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ ครับนายครับ ครับวันนี้ครับรายการแล้วแต่ปุ๊นะครับได้รับเกียรติ นาย ท่านพันตำรวจโทเรวัช กลิ่นเกษรนะครับผมกับนายไม่ได้เจอกันมาร่วมสามสิบปีครับนาย
อ่าสามเจ็ด สามเจ็ดก็สี่เจ็ดห้าเจ็ด <laughs> จะเกือบสามสิบปี
ตอนตอนตอนนายจำได้ครับตอนที่
จำได้
มันที่คุ้งคุ้งตะโนนะครับนายนั่นนะ
<laughs> จำได้ เดี๋ยวนี้เป็นผู้ใหญ่แล้วใช่ไหม
เป็นผู้ใหญ่แล้วครับ
เออดีใจด้วยเออ
ก็ มัน มันเลยเลยไหวครับนายมัน
ใช่ใช่หมดวัยนักเลงแล้ว
ครับ
เดี๋ยวนี้มือปืนเพชรบุรีเป็นหันไปค้ายากันหมดแล้ว
ครับแล้วไม่ไม่มีแล้วครับนายเดี๋ยวนี้มือ
มันเลิกกันนะมันหมดยุคอะเมื่อก่อนนิยมเป็นมือปืนกัน
ครับ ครับ ส่วนมากตอนนี้ก็ส่วนมากก็เป็นพวกผู้ใหญ่กำนันสจครับนายเขาก็เลิกกันเพราะว่ามันก็อยู่อยู่กันลำบากครับนาย
อืม แก่ๆกันแล้ว
ครับเพราะส่วนมากเขาก็ ยังไงอ่ะคือยุคยุคที่นายอยู่มัน เยอะนะครับนะ
<laughs> มึนหัวเยอะเยอะ
ยุคยุคยุคนั้นเยอะมากแต่ยุคนี้ยุคนี้
เยอะ
แทบไม่มีครับนายไม่มีไม่มี
ก็เบานะ
ครับ
แบงค์
ครับ
สมัยปีสามเจ็ดเนี่ยซุ้มเยอะมาก
ครับ
เยอะมาก
ครับ
นะเยอะมากแต่พอผมมาเป็นหัวหน้าศูนย์สืบสวนปีสี่แปด สี่เก้านี่ก็เบาแหละมันก็เหลือแต่
ใช่ครับ
คนถามผมว่า รู้จักซุ้มมือปืนเนี่ย ทำไมไม่ไปจับเขา
ครับ
นั่นคือหัวหน้าซุ้มเนี่ย ผม ขออธิบายหน่อยนะครับคือคำว่าหัวหน้าซุ้มเนี่ย เช่น เขาเคยเป็น อดีตมือปืน
ครับ
ถูกจับดำเนินคดีออกมาแล้วเขาก็มาประกอบอาชีพสุจริต ปัจจุบันเขาก็เป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นกำนันเป็นสจ
ครับ ครับ
แต่มีเด็กที่เคารพนับถือเขาเนี่ย
ครับ
ยังเคารพนับถือเขาอยู่ ผมก็รู้จักพวกนี้ซึ่งเขาไม่มีคดีที่เราจะไปไป ไปเข็นไปฆ่าไปจับเขาได้นะฮะ ก็รู้จักซุ้มเวลามีเหตุเนี่ยผมจะโทรไปถามเฮ้ยแบงค์เด็กมึงหรือเปล่าวะ
ครับ
มันมันจะตอบคำแรกเลยไม่มีครับมาเนี่ยบอกเฮ้ยไอ้เหี้ยมึงเช็คดีๆเดี๋ยวมึงกับกูผิดใจกัน
ครับ
นะเช็คไปสักเดี๋ยวเดียวเท่านั้นแหละก็ ส่งใส่จะชัยมาเนี่ยนะ
ครับ
ก็คืออย่างเงี้ยพวกเรา ถ้าวงนักเลงเนี่ยเราจะไม่โกหกบางทีเด็กที่อยู่ในกลุ่มเขา จะแอบไปรับงานอะไรกันเนี่ย
ครับ
เราก็
สมัยนั้นโกหกนายไม่ได้นะครับ
ครับผม
ทุกทุกคนเขาจะรู้กันครับถ้านายถ้านายถามว่าพอนายถามนี่ก็คือนายรู้ข้อมูลแล้ว
ใช่ฮะมาก็จะไม่อยากให้โกหกกันถ้าโกหกเนี่ยถือว่า
ครับ
ไม่ไม่คบกันนะไม่คบกันมึงพากูเหนื่อยเข้าใจไหมพากูเหนื่อย
ครับ ครับ
มา ก็ดีแล้วให้เจริญนะเป็นผู้ใหญ่ก็ขอให้เป็นกำนัน
ครับนายครับ กำนันผมคงไม่เอาแล้วครับนายแค่นี้ก็พอแล้วครับ
นะ เป็นผู้ใหญ่ ถามว่า ถ้าให้เลือกเอานะถ้าเป็นผมนะ เป็นผู้ใหญ่ เป็นกำนัน เป็นสารวัตรกำนันเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านกับเป็นนายกเทศบาลตำบลเป็นสจ หรือจะตำแหน่งที่สูงกว่านั้นนะผมเลือกเป็น ผู้ใหญ่บ้านเป็นกำนัน
ครับ
หรือเป็นผู้ใหญ่บ้านเนี่ยผมเลือกเป็นสารวัตรกำนันดีกว่านะ ทำไมไหม ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยมีอำนาจตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาเหมือนตำรวจ
ครับ
จับกุมคนได้มีอำนาจเท่ากับตำรวจ
ครับ
ภายในหมู่บ้านตัวเอง
ครับ
แต่ไปหมู่อื่น ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้
แต่สารวัตรกำนันไปได้หมดไหม
ครับ
สารวัตรกำนันไปได้แค่ตำบล
ทั้งทั้งตำบล ครับ
เราก็เหมือนกับ อยู่ในสังคมของเราอะนะ
ครับ
ถ้าเป็นสารวัตรกำนันมัน ถือว่ามันหนูลองไปเปิดประมวลกฎหมาย วิธีพิจารณาความอาญามี
ครับ
กำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านแพทย์ประจำตำบลสารวัตรกำนันโอ้เท่ตำแหน่งที่มันมีในประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามันก็ต้องทำตัวให้ชาวบ้านเขาเคารพนับถือ
ครับ
แล้วก็ต้องดำรงความยุติธรรมในกรอบของหมู่บ้านเราใครมีเรื่อง ขัดแย้งกันอะไรกันก็เขาเกรงใจเราอยู่แล้วแล้วก็ไปคุย
ครับ
ถ้าพวกเราผิดก็ต้องบอกว่าเฮ้ยคุณผิดนะ
ครับ
เขาก็จะศรัทธาเราเพิ่มเพิ่มขึ้นไปเดี๋ยวมันก็ตายจากกันแล้วคนเรานะ
แล้ววันนั้นเคยผมเคยนะครับนายมันมีวัยรุ่นแบบ มันมันกวนเลยนะครับนายมันไม่รู้หรอกว่ามันไม่ทันผมหรอกมันผมเห็นผมแก่แล้วก็
อ่า
ไม่รู้ว่าอดีตอะไรเป็นยังไง
อ่า
มันเข้าขับรถกวนเนี่ยผมตัดตรวจเยี่ยวมันพูดมาคำนะว่าผมตรวจไม่ได้
อ่า
มันก็เอาออกลูกหัวหมอ
อ่า
ว่าถ้าผมจะตรวจผมต้องเรียกเจ้าหน้าที่มา ยังไงครับนายผมเคยเจอมาแล้วผมเคย
มันพูดคือหมายความว่าคนที่จะ เอาคนมาตรวจปัสสาวะได้เนี่ย
ครับ
ปกติจะต้องมีบัตรปปส
ครับครับครับ
สมมติตำรวจเข้ามาเนี่ย ผมอยากจะจีบมันเนี่ยแต่มันไม่ยอมให้จีบเนี่ยเดี๋ยวกูจับตรวจเยี่ยวนะ
ครับ ครับ
เขาก็ ให้สิทธิ์ของชาวบ้านไม่ให้โดนคุกคาม
อืมครับ
แต่ถ้าคุณผู้ใหญ่แบงค์
ครับ
มีบัตรปปสออกให้เนี่ย
ครับ
เขาก็สงสัยและมันต้องมีเหตุ
ก็ได้ ครับ
ถ้าแค่เขาขับรถกวนเนี่ยเราจะจับเขาตรวจเยี่ยวไม่ได้
ครับ
แต่ถ้า มันบ้าแบบ โอ้โหจะฆ่าพ่อฆ่าแม่ซ้อมพ่อซ้อมแม่ซึ่งเราดูร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย
ครับ
เราก็ เอาเหตุ กำนันผู้ใหญ่บ้านจะไม่ค่อยรู้
ครับใช่ใช่ครับใช่ครับนาย
ยังไม่ค่อยรู้กฎหมาย ถ้าเขาก่อเหตุอย่างเงี้ย
ครับ
ก่อเหตุที่เป็นความผิดทางอาญา นะเช่น มันบุกรุกเข้าไปบ้านเขา จะไปซ้อมพ่อซ้อมแม่ เขาก็ทำความผิดซึ่งหน้า
ครับ
เราเป็นผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเราจับกุมได้
อืม
ข้อหาทำร้ายร่างกาย
ครับ
ข้อหาบุกรุกแต่ถ้าไม่ใช่ซึ่งหน้าก็ไม่ได้นะ
ไม่ได้ครับ
แล้วเราก็จับส่งเจ้าพนักงานตำรวจเดี๋ยวตำรวจที่เขามีบัตรปปสหรือเขาเป็นร้อยเวรอะไรเนี่ยเขาก็จะสามารถ ตรวจยาตรวจตรวจเยี่ยวได้
ครับ
ไม่นั้นอยู่เฉยๆผู้ใหญ่แบงค์เป็นผู้ใหญ่แล้วมาบอกผมกูจะตรวจเยี่ยวให้ผมควักไปอย่างเงี้ยมันก็ไม่สมควรเขาเลยกฎหมายก็เลย
ครับ ครับ
กำจัดกรอบไว้ตรงกฎหมายกำ กำหนดกรอบตรงนี้เข้าไว้ เดี๋ยวนี้ทำอะไรลำบากมากเพราะว่ากฎหมายเขาต้องมาคุ้มครองผู้บริสุทธิ์
ครับ
คุ้มครองผู้บริสุทธิ์ แม้แต่จับเด็กมาจับผู้ต้องหามาจะสอบปากคำจะต้องเชิญฝ่ายปกครองเชิญนายอำเภอเชิญอัยการต้องบันทึกเทปไว้ตลอด
ครับ
ซึ่งพนักงานสอบสวนตำรวจมันก็ ท้อทำอะไรไม่ถูกแล้วกูไม่จับดีกว่า
ครับ
มันก็จะลำบากถามว่ากฎหมายนี้ออกมาดีไหมคุ้มครองเพื่อไม่ให้โดนอุ้ม
ครับ
โดนทำร้ายร่างกายโอ้โธ คิดมาได้ไงว่าว่ากฎหมายมันจะคุ้มครองได้ไอ้แบงค์ถ้ากูจะไปอุ้มมึงหรืออุ้มลูกน้องมึงเนี่ย
ไม่เลือก ไม่เลือก
มันไม่ไปโรงพักหรอก
ครับ
พนักงานสอบสวนเนี่ย ผมยืนยันได้ว่าทั่วประเทศไทยพนักงานสอบสวนเนี่ย เขาทำในกรอบ
ครับ
ไม่มีพนักงานสอบสวนจะไปแตะตัวใครล่ะครับ ส่วนใหญ่มาเนี่ยญาติก็จะมาเยี่ยมและทนายก็จะมาพนักงานสอบสวนก็จะสอบไปอะไรไปเนี่ยนะฮะ
ครับ
ส่วนถ้าเขาจะอุ้มอะไรกันเนี่ยมันยังไม่มาถึงโรงพักแล้วครับ ไม่ต้องไปแจ้งท่านนายอำเภอแจ้งท่านอัยการมาร่วมสอบสวนแล้วครับ
ครับ
มันหายไปก่อนหน้านั้นแล้วนะฮะ
ครับ
คือผมมองว่าเจตนาของกฎหมายที่เขาออกมาเพิ่งประกาศใช้นะ ดีไหมดี ดีแต่ว่ามันป้องกัน
ครับ
ลำบากป้องกันไม่ได้ป้องกันไม่ได้นะฮะมา มันต้องเอาคนที่เขาทำงานแล้วก็รู้ปัญหาจริงๆรู้วิธีการจริงๆว่าจะป้องกันยังไงแก้ไขยังไงเนี่ยมามันถึงจะออกกฎหมายมาคุมได้แต่นี้พอออกกฎหมายคุมมาปุ๊บเนี่ย
ครับ
มันก็ต้องจัดงบประมาณให้ตำรวจ ต้องเพิ่มจำนวนปลัดอำเภอเพิ่มจำนวนอัยการเพื่อจะมาร่วมสอบสวน
ครับ
ทุกคดี และต้องเพิ่ม ช่างภาพให้ตำรวจต้องเพิ่ม กล้อง <laughs> ต้องเพิ่มอะไรให้ มันก็ต้องจัดงบประมาณแต่พอกฎหมายบังคับใช้ปึ้งปุ๊บเนี่ยมันก็ลำบาก
ครับ
มานะ